ขออนุญาตประกาศรางวัลชมเชยก่อนเลยนะครับผม ซึ่งการประกวด Cover Dance ของเราในค่ำคืนนี้นะครับผม รางวัลชมเชยรางวัลแรกนะครับผม ได้แก่ทีม Mercury ครับผม รางวัลชมเชยรางวัลที่1นะครับผม
ครับมองกล้องนะครับ3 2 1ครับ อีกรูปนะครับ3 2 1ครับ
และรางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ได้แก่ทีม ไดอเมดครับ ซึ่งรางวัลชมเชยนะครับจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาทนะครับ พร้อมเกียรติบัตรนะครับผม ซึ่งน้องๆนะครับทีมไดอเมดนะครับจาก น้องๆเยาวชนม.1 นะครับผมที่รวมตัวกันฝึกซ้อมนะครับผม ออกโชว์ในวันนี้นะครับก็เป็นน้องๆม.1 นะครับตัวเล็กๆนะครับที่สนใจในการเต้นนะครับแล้วก็รวมทีมกันได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับครับผมรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัล
นี่นะครับ มองกล้องนะครับ 3 2 1 ครับ 3 2 1 ครับ
รองชนะเลิศอันดับที่2แล้วนะครับผม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับได้แก่ทีม ลิงส์ครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับผม ได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรนะครับ ซึ่งน้องๆนะครับผมก็ได้ฝึกซ้อมนะครับแล้วก็โชว์ออกมาเป็นที่ประทับใจนะครับแล้วก็ได้คะแนนจากท่านคณะกรรมการนะครับ เชิญถ่ายรูปกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ตรงนี้นะครับ3 2 1ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตประกาศชื่อ2ทีมสุดท้ายนะครับผมขึ้นมาข้างหน้านะครับผมเพื่อที่จะมาลุ้นพร้อมกันนะครับ ทีมแรกนะครับผมที่ผ่านเข้ารอบ2ทีมสุดท้ายนะครับที่จะมาลุ้นรางวัลที่1กันได้แก่ทีม บิทวีนครับเชิญขึ้นมาด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลย และทีมที่2นะครับผม ทีมอะไรครับ ทีมลิทอันเลสครับ เชิญทางด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเลยนะครับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้ ได้แก่ทีม ทีมอะไรดีครับ <laughs> โอเคนะครับ รางวัลชนะเลิศ ในค่ำคืนนี้ได้แก่ทีม ลิดอันเลสครับผม ขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะครับ ซึ่งหมายความว่าน้องๆทีมบีทวีนนะครับจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ไปนะครับผม ซึ่งยินดีกับน้องๆทุกทีมด้วยนะครับ รวมถึงผู้เข้าประกวดของเราทั้ง10ทีมด้วยนะครับผม ซึ่งน้องๆทุกทีมนะครับถือได้ว่าเก่งแล้วก็มีความสามารถเหมือนกันทุกทีมเลยนะครับผมที่มาแสดงความสามารถในค่ำคืนนี้นะครับ
กล้องนี้ครับตรงนี้นะครับ
นะครับขอบคุณน้องๆนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับผมขอขอบคุณนะครับคุณโสภิตากิตตาวรนนท์นะครับผมเลขาธิการหอการค้าและเกียรติมามอบรางวัล กับ น้องๆนะครับผมที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ มีวันเกิดเกิดขึ้นนะครับผม เป็นของขวัญวันเกิดน้องๆด้วยนะครับได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับ นะครับผมสำหรับทีมที่เหลือนะครับเรามีเกียรติบัตรให้นะครับน้องๆแต่ละทีมนะครับทั้ง5ทีมที่เหลือนะครับสามารถที่จะติดต่อรับเกียรติบัตรได้ทางด้านข้างเวทีจากทีมงานได้เลยนะครับทางชุดสีขาวนะครับผมซึ่งพี่ๆได้เตรียมไว้ให้น้องๆแล้วนะครับ